สวัส
สวัสดีจ้า
ดีจ้า วันนี้เรามาอยู่ในแมป
บุ๊กเคเว
แล้ววันนี้เราจะมาแต่งตัวกันนะครับทุกค
ใช่แล้ว
น ซัมเมอร์อยู่ไหนเนี่ย
อันไหนคือคนนี้อ่ะ
อันนี้พ่อไงเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยน
ทำไมพ่อเป็นแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวพ่อจะแต่ง
โอเค
แปลงร่างใหม่นี่ไงซัมเมอร์
น่ะหนูคือคนนี้
โอเคเราเราจะแต่งตัวเป็นอะไรนะนัก นักล่าปีศาจ
ฮะ
เราจะแต่งเป็นนักล่าปีศาจกันนะครับทุกคน
มันชื่อแบบนั้นเหรอ
นักล่าปีศาจอะไรนะเคป๊อปอะไรนี่เลย
<laughs> มันจะใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้ว่าเราจะมาแต่งตัวเดี๋ยวเราเดี๋ยวพ่อเอานี่ออกก่อน
เนี่ยหนูคือคนผมสีม่วงอ่ะ
โอเค ซัมเมอร์เป็นคนผมสีม่วงตัวนี่ไงชุดสีขาวอ่ะ
ใช่แต่แต่เจอพวกคนที่แต่งตัวเป็นแบบนี้ด้วย
ใช่อันนี้ก็คือเพื่อนนะ
ว่ามันจะมีคนนี้ด้วยไงจะมีสามคนอ่ะ
ใช่ไหม อ่ามีสามคนอ่ะเป็นนักล่าปีศาจอ่ะ
ใช่แล้วหนูแต่งให้เอง
โอเคซัมเมอร์แต่งให้พ่อเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาเลือกก่อนเราต้องเอ่อเอาอะไรเอาตัวก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราเลือกตัวก่อนนะครับทุกคน มาดูนะเหมือนไม่เหมือนก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเลือกตัวแล้วก็มาเดี๋ยวค้นหาชุดเหรอ
<laughs>
ค้นหาทรงผม
มา
ทรงผมไหนอะซัมเมอร์
ไม่ต้องพิมพ์เลยนั้นอ่ะ
เหรอ
ใช่
มันจะเอาทรงผมอะไรอะ
นี่เขาจะใส่เชิมผมแบบนี้
โอเค
นี่
ว้าวนี่เหรอ
ใช่แล้วเขาจะทำเชิมผมแบบนี้แหละ
อ๋อ
เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เห็นปลาฉลามด้วย
สุดยอด เหรอ แล้วนี่เราใส่อะไร ชุด
ชุด
เรามาหาชุดกันนะครับทุกคน เลื่อนหาชุดเดี๋ยวให้ซัมเมอร์เลื่อนหาชุดก่อนนะ
ใช่แล้ว โอ้
แล้วไอ้ตัวนี้จะใส่ชุดอะไรอ่ะ
อืมหนูต้องหาก่อน
โอเคเดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราหาชุดกันก่อนนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ต้องหาลายคนนี้
รอ
ใช่แล้ว
อยู่ไหนนะ
หนูก็หาไม่เจอ
เฮ้ยอะไรอ่ะใครอยู่เนี่ย
โอ้ยเพื่ออยากมาทำบ้าน
<laughs>
อ่ะเพื่อนหาไปแล้ว
เพื่อนไปแล้ว
น่าจะใช่นะเพื่อนน่าจะออกแมปแล้ว
โอเค แต่เพื่อนคนนี้ก็ยืนดูเรานะใช่ไหมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใคร
ก็ใช่ อ่ะก็คนนี้เขาแต่งถูกแล้วไงแต่
รอ
ในหนูว่าจริงๆเขาน่าจะยังหายังไม่เจอ
เออ
ว่ามันจะเป็นสีเหลือง
รอ กางเกงเอ๋นี่เหรอคนคนเพื่อนนี่เหรอ
เนี่ยเพื่อนนี่แหละ
รอต้องเป็นสีเหลือง
ใช่เห็นข้างหลังเราไหม
โอเค
นั่นน่ะข้างหลังเพื่อนคนนั้นน่ะเห็นไหม
อ่าเอออันนั้นคืออะไรอ่ะผู้ชายเต็มเลยอ่ะแฟนคลับเหรอ
<laughs> ก็มีของคนดิ
เป็น เอฟ ซี อย่างนี้เหรอ เอฟ ซี ของเพื่อนคนนี้เหรอ
<laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
<laughs> แล้วชุดเราเมื่อไหร่จะหาเจอเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเราต้องหาไปเรื่อยๆใช่ไหม อื
โอ้เพื่อนคนนี้ก็มาบังอีก
ม <laughs>
ขนาดสาวคนแล้วเนี่ย
อะอะไรอะ เพื่อน
เพื่อนขออุ้ม
เพื่อนขออุ้มเหรอ
แต่ไม่ต้องอุ้มหรอก
โอเค
ถ้าเพื่อนอยากอุ้ม
เดี๋ยวเราหาชุดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
เพื่อนไม่เจอขออุ้มขออุ้มนี่แหละ
อืม ชุดอยู่ไหนอะชุดอะ
มันหานานอะ
ชุดอยู่ไหนนะ
หายังไม่เจอเลย
หายากจังเลยชุดอะ
ใช่ชุดอะมันหายาก
หรอ
ชุดคนนี้นี่แหละ
อืม หายากมากครับ เราต้องพิมพ์ไหมล่ะ
ไปกวางด้วยอ่ะ
มีกวางด้วย กวางปีศาจ
ไม่ใช่แล้วอยู่ในแบบนั้นน่ะ
ใช่ ปีศาจกวาง <laughs>
<laughs>
เออเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
เธอไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องพิมพ์ไหมล่ะ เอาพิมพ์ไหมพิมพ์พิมพ์
ไม่ต้องพีมันจะ ชุดนี้หรือเปล่าอ่ะ หรือว่าน่าจะเป็นชุดนี้อ่ะเนี่ยไหนชุดนี้
ไหน ไหนอะ รอ
ใช่เลย
ไหนเฮ้ย
ต้องนี่ชุดนี้แหละ
มาละอ๋อ โอเค เป็นชุดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ ก็คือนี่นะครับทุกคน
แต่หน้าตา
หน้าตาแล้วเหรอ
หน้าตายังไม่ได้
หน้าตาแล้วเราต้องเปลี่ยนหน้าตากันนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหน้าตากันก่อน
โอเค
แล้วหน้าตาเป็นแบบไหนอะ
หนูหนูรู้จักหน้าตาว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
เหรอ โอเคเดี๋ยวเรา
แต่ต้องหาก่อน
โอเค
ถ้าหนู
ติ๊กตัก ติ๊กตัก นี่ไง อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ย
อะไรอะ
อันนี้เป็นอะไรอะ เปลี่ยนเป็นสีผิวอะ
แต่เสื้อตรงตรงตรงเนี้ย
สี เออ ทำไมเสื้อมันมีสีแดงด้วยอะ
หรือว่าต้องคิดอะไรออกแล้วอ่ะ หรือว่าต้องทำแบบนี้แล้วล่ะ
อืม เหรอ
มันถึงจะได้ หรือไม่ต้องทำแบบเนี้ย
สีเอาเอาสีแดงออกไม่ได้เหรอ
ใช่อ่ะ
อืม
หรือว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ต้องหรอกแล้วเนี้ยมันจะออกเอง
เหรอ
มันมีคิดแผนอะไรด้วย
อืม เดี๋ยวต้องลอง
มันมีคิดแผนอ่ะ
เหรอ
ใช่
อันนี้เราใส่ชุดเหรอ หาชุดอะไร
หาชุดฉีก มันก็หาชุดอยู่เปลือกมันจะหายไปเลยอ่ะว่าเราใช้ชุดนี้ไง
อ๋อ เหรอ
ว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะใช้ชุดแบบนี้
โอเค เดี๋ยวใส่ชุด ใส่ชุดกันนะครับ
หรือว่าชุดนี้ก่อน ชุดนี้นี่มันหายไปแล้ว
เอ้ย โอเค โอเคสุดยอด
ก็รู้
โอเค แล้วเราไปอะไรอะ อาวุธมันอะ อาวุธอันไหนอะ
เออ แป๊บนึงไปหาอาวุธมันก่อน
โอเค เดี๋ยวเราหาอาวุธนะครับทุกคน อาวุธจะเป็นแบบไหน อาวุธของตัวเนี้ย
แล้วหนูให้เจแล้วหนูหาก่อน
โอเค มือหาก่อนนะครับ มันใส่สร้อยใส่อะไรไหม
ไม่ได้ใช้
<laughs> เหรอ
แค่มีอาวุธ
โอเค เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนมันจะเป็นแบบไหนนะ เป็นดาบไหม
ไม่อันนี้
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่แล้ว
โอเค
แต่
เนี่ยเอานั่นไงนั่นไง ได้อาวุธแล้วครับทุกคน เสร็จเรียบร้อย ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่แหละ นี่ไงก็จะมีสามคนพอดี นักล่าปีศา
ฮ่าเราไม่กันนักล่าปีศาจ
จ เพราะว่าเราคือนักล่าปีศาจใช่ไหม
มันใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้ ใช่ไม่ใช่อ่ะ นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละใช่ไหมล่ะ
ใช่อ่ะ
เออ นี่แหละครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละเนี่ย
แล้วข้างหลังอ่ะ
นี่ไงสามคนอ่ะ
แต่ว่าข้างหลังอ่ะ
แล้วไอ้ข้างหลังก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย ตัวเพื่อนเอามาด้วยอ่ะ น่าจะแฟนคลับหรือ เอฟ ซี มาดูเราหรือเปล่าเนี่ย
จริงเหรอนะครับ
ก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อนทำไมไม่ขยับเลยอ่ะเพื่อนคนเนี้ย
หรือว่าเขาหาเจเจดูอ่ะ
ไม่ใช่ไหมอ๋อ นี่ไงเขาหากางเกงอยู่เนี่ยเลย
<laughs> พี่เก่งทำมันไม่ใช่นั่นอ่ะ
อืม เพื่อนหากันนี่ไงเพื่อนน่าจะหากางเกงอยู่แน่เลย
ใช่
ยังไม่เจอกางเกงอ่ะ นั่นไง
เนี่ยหนูคือคนนี้
อืม
โอเต้นรอเลยเหรอเมื่อกี้
ซัมเมอร์ซัมเมอร์เต้นเลยเหรอ เราจะไปไหนกันไหมล่ะ
เขาน่าจะรู้จักแน่
ฮะ
หนูว่าเขาน่าจะรู้จักกับคนเนี่ยแหละ
นี่ไง เราสามคนไง พวกเราคือนักล่าปีศาจ
พาเข้ามาเดี๋ยว
คือปอบใช่ไหม
มันจะใช่ไหมล่ะ
<laughs> อ้าวหายไปไหนกันน่ะ เพื่อนหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวเพื่อนหายครับทุกคน
หรือว่าเพื่อนว่าไปบ้านหลังนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราไม่เป็นไรเราไปกันเนาะ <laughs> รู้จักอยู่
ก็พ่อ
แล้วเราไปกันไหมล่ะ
ต้องไปหา
เราไปฮะ
ไปหาเพื่อนนะ คนนั้นน่ะคนเมื่อกี้อ่ะ
ไปหาเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
ที่เขาว่าไป
เขา แล้วเขาจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
หรือเราจะไปหาทำที่เต้นไหม
เต้นหรือไม่อ่ะไม่เอา
หรือเราจะไปหา เอ่อ ล่าปีศาจไหมล่ะ
ว่าไม่ใช่คืออะไรเนี่ย
ล่าปีศาจไง เพราะว่าเราเป็นนักล่าปีศาจ
ไม่ใช่
แล้วหนูเอามือถือมาเซลฟี่กับพ่อเหรอ ถ่ายรูปกันแคะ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  <laughs> ถ่ายรูปกันเหรอ
แต่ต้องมีอีกคนนึงอ่ะ
อืมเพื่อนไม่มา เพื่อนหายไปไหนไม่รู้อ่ะ อืม ไปด้วยกันเนาะ
อืมโอเค
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราไปกันไปกันเราจะไป
ว่าอะไรอ่ะ อันนี้
ไปไหนดีนะ
อันนี้เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย
อะไร ตรงนี้เหรอ
สลอ
บ้านหลังที่ยี่สิบสี่มี อะไรอ่ะเนี่ยนะ ปาร์ตี้เหรอ
น่าจะใช่ไปไหม
โอเค นี่ไง อะไรอะ ปาร์ตี้ อ่านไม่ทันอะ ปาร์ตี้ อะไรอะ มองไม่เห็น
แล้วพูดตาบอดเหรอ
ว่ามองไม่เห็นอะ
ว่าตาบอดเหรอ
ไม่รู้ มองไม่เห็นไปเลย น่าจะปาร์ตี้นั่นแหละ พ่อมองไม่ชัดไง เอาขี่รถอันนี้ไปเหรอ
ก็ใช่แล้ว
เหรอ
แล้วขี่หรือยังเนี่ย
นี่ไงก็ขี่อยู่นี่ไง รู้จักรู้ อดทนเอาก่อน <laughs> สวัสดี สวัสดีอะไรอะเพื่อน
แล้วว่า
สวัสดีเพื่อน
พูดอะไรอ่ะ
นี่ไงสวัสดีเพื่อนคนนี้ไง เพื่อนไปกับเราไหมเนี่ย เมื่อกี้รู้จักด้วย เอารับเพื่อนไปด้วยหน่อยสิ
ไม่ไม่ขี่ได้ชอบคน
เหรอ <laughs> ขี่ดีๆนะขี่ดีๆนะ
โอเค
ระวังด้วยนะขับดีๆไปทางไหนดี
โอเค ไม่รู้อะทางนี้ไหม
โอเค เดี๋ยวเราไปหานี่ดีกว่าไปหา
ไปหาเพื่อนไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่เพื่อนคนนี้อยู่นี่
เออนี่ไง เจอเพื่อนแล้วครับทุกคน
ใช่เจอเพื่อนคนนี้แล้ว
เจอเพื่อนคนนี้แล้วอ่ะนี่ไง แล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะ
จะชาอะไร
เพื่อนสร้างอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เออแต่มีกระเป๋าอ่ะ นี่ไงเพื่อนมีกระเป๋าเต็มเลย
ไม่ มันเหมือนเพื่อนสร้างแบบมั่วๆเนี่ยแล้วอ่ะ
นี่ไง หรอ เนี่ยมีหุ่นเออมีหุ่นอะไรนะ หุ่นปลอมอ่ะหุ่นที่ไว้ใส่เสื้อผ้า
โอ้โหอันนั้นเหรอแต่มันจะใส่ยังไง
ใช่ ก็เอาเสื้อไปสวมใส่ไอ้ตรงเสื้อเป็นหุ่นอ่ะ แต่กระเป๋าเยอะนะ หรือว่าเพื่อนทำอะไรหรือว่าสร้างโลอะไรนะสร้างอะไรอะไรอะทาวทาวอะไรนะ tower เหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่อ่ะ
มันต้องขึ้นไปข้างบนเลยนะ
อืมเดี๋ยวนะเพื่อนทำอะไรไม่รู้อ่ะ แต่โอ้มีเสื้อผ้าด้วย นี่ไง
ขายเสื้อผ้าหรือเปล่า
น่าจะใช่แหละเพราะว่าขายเสื้อผ้าแน่เลยเพื่อนอ่ะ <laughs> เพื่อนขายเสื้อผ้า แล้วเรามาขายทำร้านช่วยเพื่อนไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาขายเสื้อผ้าช่วยเพื่อนเนาะ
โอเค
เรามาทำร้านทำร้าน ทำร้านเสื้อผ้ากับเพื่อนหน่อยสิ
หนูก็ทำหนูเนี่ย
โอเค เดี๋ยวพ่อหาเสื้อก่อนเสื้อผ้าอยู่ไหน
ฮะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง จัดให้เพื่อนไปเลย นี่ไงเอากระเป๋าไปเลยเพื่อนนี่ไงสร้างเป็นร้านอะร้านขายเสื้อผ้ากระเป๋าด้วย ใช่ไหมซัมเมอร์ แล้วหนูมาแต่งหน้าให้พ่อเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
เอาสวยๆเลยนะเอาสวยๆนะคุณลูกจ๋าแต่งให้พ่อสวยๆเลย
โอเค โอเค
เสร็จแล้วเหรอ เสียงให้พ่อเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วก็ดูหน้าตาดิ
ว้าวเดี๋ยวพ่อสร้างอันนี้ช่วยเพื่อนก่อน
โอเคใช่ไงเนาะ
สร้างไอ้เนี่ยแหละร้านเสื้อผ้าให้เพื่อนอ่ะ
เหรอ
ใช่เพราะว่าเราเสร็จภารกิจจากล่าปีศาจแล้วก็มาเปิดร้านเสื้อผ้า
อืม มันจะใช่ไหมเนาะ
อีกเรื่องนี่ไงเอาวางขุดให้เพื่อน <laughs> เสร็จภารกิจล่าปีศาจก็มาขายเสื้อผ้าต่อนะครับทุกคน
มันจะ ใช่ไหมน่ะ
ไม่น่าจะใช่ละมั้ง
เอาว่าพูดผิดเหรอ
<laughs> นี่ไงเอาเพื่อนเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
เร็วแล้ว
ซัมเมอร์สร้างช่วยเพื่อนไหมน่ะ
โอ้ ก็ใช่อยู่แหละ
โอเคเราสร้างช่วยเพื่อน อืม เพื่อนมาเปิดร้านขายเสื้อผ้าได้ไงเนาะนักล่าปีศาจเราเนี่ยเนาะ เอาเพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ยเห็นไหมวางให้ตั้งเยอะเลย เนี่ย
อืมโหใจเยอะ
วางให้เยอะเลยเพื่อนเอ้ย เพื่อนไปกับเราไหมล่ะนี่ไงซัมเมอร์ขึ้นรถเราแล้ว
เอาหนูก็หนูเอารถใหม่มา
โอเคนี่ไงขึ้นเลยขึ้นเลยเฮ้ยพ่อขึ้นไม่ได้
เอา
มันอัดมัน จะนั่งกันสามคนได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะเนี่ยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
นี่ไงนี่ไงอ๋อไม่ใช่
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยเพื่อนไปกับซัมเมอร์
อืมพ่อปั่นจักรยานไปเองแล้วกันนะ
โอเค เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวนะนะ โอเคเดี๋ยวทางการพ่อหาจักรยานเนาะ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปครับทุกคนสำหรับแบบนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันแบบต่อไปนะเสมอนะ
โอเค
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัส
สวัสดีจ้า
ดี จ้า